เว้าถึงการตลาดเนาะคัน
ครับ
ในยุค ปี2ปีนี่ ปีนี้หรือปีหน้านี่ปี64 65นี่คือสิยังบ่มีปัญหาดอกคือสิยังพอไปได้อยู่
อืม
แต่ว่าถ้า67 68ขึ้นมาหา70ขึ้นเมื่อพุ่นอาจจะมีปัญหา
อืม
เพราะว่าทุเรียนนี่มัน จริง มันเฮ็ดยากก็จริงอยู่แต่ว่า คนก็ปลูกหลายมันก็บ่แม่นแต่ประเทศเฮามันก็ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่
ประเทศอื่นก็มีบ่ครับ อืม
ถือว่า ผุดขึ้นหลายหลายล้านไร่เว้าง่ายซะ
โอ้โอกาสมันจะ
ตลาด โอกาสจะทรุดลงมานี่เหลืออยู่
อืม
40-50นี่ก็มี แต่ว่าถามว่า40-50บาทนี่อยู่ได้บ่ ถ้าสวนใหญ่สวนเก่าแล้วนี่อยู่ได้
อ๋อถ้าผู้ใดลงทุนใหม่นี่อาจจะมีความเสี่ยงบ่พ่อ
สวนใหม่นี่ มัน จะบ่มีทุนเฮ็ด
อ๋อ
เพราะว่า ผลตอบแทนมันยังบ่ทันมีเพราะว่าการลงทุนนี่มันสูง
ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับฉลามทองเนตรครับพี่น้องมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งสวนทุเรียนครับกำลังติดลูกติดผลครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อชื่อว่าหยังครับอีพ่อ
พ่อนิก
พ่อนิก
พ่อนิกโนนปลาเล่า
นนท์ปะเหล่าครับพี่น้อง
สวนทุเรียน โนนปลาเล่า
สวนทุเรียน เห็นทุเรียนออกลูกดกเลยครับพ่อ ปลูกจังไดครับที่แรกเริ่มต้นเลย
โอ้ยก็เฮ็ด
ได้ห้องพื้นอยู่บ่ครับ
ตะบิดก็เฮ็ดมันแต่กี้ปลูกมันก็บ่ทันได้อั่น ฮู้ทันหยังแล้วปลูกไปคือปลูกมีม่วงเฮานี่ล่ะก็
อืม
ตายแน่เกิด ยั่งแน่ตายแน่ก็เฮ็ดทดลองผิดทดลองถูกมาอยู่
อ๋อ
หลายปี
ครับผม
จังค่อยมีเซลล์มีหยังมาแนะนำ
อ๋อ
ความรู้บ่มีปานใดดอก
ครับเฮาปลูกแค่ว่าเฮาอยากลองปลูกเบิ่งจั่งซี้บ่ครับพ่อ
เฮ็ด แม่นอยากลองปลูกเบิ่งมันเป็นจั่งใดแต่ว่าก็ยากสมราคามันแพงอยู่
อ๋อ โอ้ยากสมราคาแม่นบ่ครับ เฮาปลูกที่แรกเฮาบ่ได้รองฝุ่นเลยบ่ครับหรือจั่งใด
บ่
เอ้า
ห้องปุ๋ยอินทรีย์แหน่เล็กน้อยเท่านั้น
ปุ๋ยอินทรีย์เขามักปุ๋ยอินทรีย์บ่ครับพ่อ
แม่น ใส่อินทรีย์น้อยหนึ่งบ่ได้ใส่หลายดอกใส่น้อยๆพอแต่ว่ามันติดก็พอแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ
คันใส่หลายมันก็ตายปลูกปีแรกก็ตายเป็น20-30ต้นพู้นแหล้ว
อ๋อพ่อลงจักต้นครับอยู่นี่
อยู่นี่มัน200ต้นบ่
200ต้นเป็นพื้นที่จักไร่ครับพ่อ
มัน7ไร่กว่าๆนี่แหละ
7ไร่กว่าๆโอ้
เกือบ 8ไร่นี่แหละ
ปลูกมาจักปีแล้วครับพ่อ
ห่วยบ่แม่น7ปีนี่บ่
โอ้แสดงว่าเอาผลผลิตแล้วที่ซั่นครับ
เฮาก็ได้มา2ปีก
ได้บาง 2 ปี
็ได้บ่หลายดอกได้พอแต่ได้ค่าปุ๋ยนั่นล่ะมัน
อืม
มือใหม่อยู่บ่ทันเก่ง
ยังมือใหม่เนาะครับโอ้
<laughs> ยังบ่ทันเก่งอยู่ปลูกทุเรียน
ตอนนี้กำลังติดลูกกันคักเลยเนาะครับเนาะ
แม่นลูกหลายอยู่ปีนี้อยากเฮ็ดยากแน่อยู่ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ถือว่าเก่งเติบได้ปีนี้
โอ้ แม่นบ่ครับเป็นหยังคือว่าเฮ็ดยากครับพ่อ
โอ้ยมันยากแข้งมันยากนำอากาศมัน มันผันผวนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝน
อากาศมันบ่คงที่เนาะครับเนาะ
แม่น
ปีกายมันดกกว่านี้บ่ครับหรือจังไดครับ
บ่ปีนี้มีปีนี้มันดกปีกายบ่ดกปานใดปีกายเป็นอยู่ประมาณ 30-40 ต้นนี่แหละปีกายนี่
โอ้
ปีนี้มันเกือบ200ต้นพุ่นเด้มันเป็นหน่วยอยู่นี่
โอ้เป็นหน่วยเกียบทั้งเบิดเลย
แม่น แต่ว่าก็มีหล่นโอ้หล่น
โอ้
หนักใจนำอยู่อัน หลายๆสวนที่กำลัง เป็นหางแหย่เป็นอัน กำลังสิขึ้นหน่วยนี่หล่นหลายแต่ว่าอยู่นี่ก็หล่นคือกัน
ครับก็มีหล่นบางแม่นบ่ครับ
แม่นแต่ว่าก็รู้สึกว่าหล่นหลายผิดปกติอยู่ช่วงนี้ช่วงร้อนๆนี่ช่วงฝนสิ
อ๋อช่วงร้อนนี่เนาะครับเนาะ
แม่นฝนสิตกแน่
โอ้
หนาวแน่ร้อนแน่นี่โอ้ร่วงหลายแต่ของพ่อ ก็มีร่วงประปราย
อืม
แต่ว่าก็ยังหลายเพราะว่ามันเป็นมันดอกมันดกหมากมันดกมันก็เลยยังหลายที่จริงมันหล่นไป โอ้หล่นไปหลายกายครึ่งต่อครึ่งพุ่นล่ะ
โอ้กลายครึ่งเลยเนาะครับ
แม่น
แต่ก็
ธรรมดานี่หน่วยนี่สิเป็นพันพุ่นล่ะ
โอ้มันพอเอาหน่วยไว้จัก หน่วยครับต่อต้นครับ
นี่ก็สิประมาณ30นี่ล่ะอย่างสูงสุดบ่กล้าเอาไว้หลายดอกย้านเพิ่นตาย
อืม
เอาไว้หลายก็มีโอกาสตายแม่น
อ๋อเดี๋ยวมันจะโทรมเนาะครับเนาะ
จากพันนี่เอาไว้แค่30หน่วยนั่นแหละ
ครับ พ่อให้น้ำเป็นจังไดครับ
น้ำตอนนี้กำลังสิขึ้นลูกนี่ให้ประมาณ40นาที
40 นาที ให้เช้าแลงอยู่บ่ครับหรือจังไดครับ
บ่ให้มื้อเว้นมื้อก็มันบ่แน่นอนดอกน้ำนี่บ่เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับสวนทั่วไปเด้แต่ละสวนนี่มันจะให้บ่คือกัน
อืม ครับ
แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกัน การให้น้ำการให้ปุ๋ยนี่มันขึ้นอยู่กับสวนกับอากาศสภาพแวดล้อมกับ เจ้าของเฮ็ดนี่แหละมันก็ศึกษายากอยู่ทุเรียนนี่แต่ว่าเฮ็ดให้คือกันเบิดคุคนนี่จะบ่คือกัน
ทุเรียนนี่มันบ่มีกฎตายตัวบ่ครับ
บ่
เราต้องศึกษาไปเรื่อยๆแต่ละปี
แม่น
โรคภัยก็บ่คือกันแม่นบ่ครับ
บ่
อ๋อ
ต้องศึกษาแหน่แล้วก็ ดูแลด้วยตนเองนำ
ครับ
ศึกษาด้วยตนเองพร้อมจังสิไปรอดคันบ่ซั้นก็ คันสิเอาตามหลักสูตรเลยนี่ก็
ไปบ่ได้แม่นบ่ครับ
บ่ก็บ่รอดคือเก่า
เพราะว่าอากาศมันก็เปลี่ยนไป
แม่น
คือกันเนาะครับเนาะ
แต่ละปีมันบ่คือกันแม้แต่แมง ไม้นี่แต่ละปียังบ่คือเก่าเด้บางปีก็ปราบยากบางปีก็ปราบง่ายขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศ
อ๋อ ครับ แล้วตอนพ่อเอามาเฮ็ดนี่ลงทุนหลายปานใดครับพ่อ
ปีนี้บ่เอาเฉพาะปีนี้บ่
บ่ครับเอาตั้งแต่เริ่มปลูกมานะครับ
โอ้มันสิเบิดเป็นล้านพู้นแหล้ว
<laughs> แต่ว่าก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นกำลังได้มานี่2 ปีแล้วล่ะ
ทุเรียนนี่คือสิบ่ยากเลยเนาะครับการตลาดการขายนี่ว่าแต่เฮ็ดออกมาได้ แม่นบ่ครับ
คัน ใน คันเว้าถึงการตลาดเนาะคันในยุค
ครับ
ปี2ปีนี้ ปีนี้หรือปีหน้านี่ปี64 65นี่คือสิยังบ่มีปัญหาดอกคือสิยังพอไปได้อยู่
อืม
แต่ว่าถ้า67 68ขึ้นมาหา70ขึ้นมาพุ่นอาจจะมีปัญหา
อืม
เพราะว่าทุเรียนนี่มัน จริงมันเฮ็ดยากก็จริงอยู่แต่ว่า คนก็ปลูกหลายมันบ่แม่นแต่ประเทศเฮามันก็ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่
ประเทศอื่นก็มีบ่ครับ อืม
ถือว่า ผุดขึ้นหลายหลายล้านไร่เว้าง่ายซะ
โอ้โอกาสมันจะ
ตลาด โอกาสจะทรุดลงมานี่เหลืออยู่
อืม
40-50นี่ก็มี แต่ว่าถามว่า40-50บาทนี่อยู่ได้บ่ ถ้าสวนใหญ่สวนเก่าแล้วนี่อยู่ได้
อ๋อถ้าผู้ใดลงทุนใหม่นี่อาจจะมีความเสี่ยงบ่พ่อ
สวนใหม่นี่ มัน จะบ่มีทุนเฮ็ด
อ๋อ
เพราะว่า ผลตอบแทนมันยังบ่ทันมีเพราะว่าการลงทุนนี่มันสูง
อืมแล้วใช้เวลาจักปีครับจึงจะได้ผลผลิต
ทุเรียนนี่ถ้าเว้าตามหลักมันนี่บ่มันก็จะเริ่มจาก7ปี8ปีไปหา10ปีนี่ซะก่อนช่วงระยะกำลังสิเห็นเงิน
อืม ครับ
ขึ้นเลย10ปีขึ้นไปบาดนี้ก็ ราคาตกก็พออยู่ได้
อยู่โตแล้วเนาะครับเนาะอ๋อแล้วพ่อ
แม่น
อันเห็นเอากะเอาดางมากางไว้เนี่ยกางไว้เฮ็ดหยังครับพ่อ
โอ้ทดลองมึงว่ามีแมงมาเจาะต้นบ่
อ๋อเฮาลองอันเอาไว้แต่ละจุดเบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่นว่าแต่ละปีมันจะมีแมงบินผ่านมาจักโตมีแมงหยังแหน่แมงไม้ที่มาเจาะต้นแม่นเราสิได้รู้ว่า
เฮาจะได้รู้แม่นบ่ครับ โอ้
แมงมันมีหลายปานใด
ครับผม แล้วอีพ่อมีเรื่องมีหยังจะฝากถึงคนที่อยากจะปลูกบ่ครับพ่อมือใหม่จังซี่นะครับ
ก็ปลูกได้อยู่มือใหม่ก็ได้แต่ว่าก็อย่าปลูกหลายแรงย้านตลาดมัน เพราะว่ามันทุเรียนมันลงทุนสูง
ครับ
ถ้าจะเอาลูกเอาหน่วยมันนี่ปีหนึ่งนี่มัน ปีแรกนี่มันอาจจะลงทุนไปไร่ละประมาณ 30,000 บาท
อ๋อ
คิดเอา
ครับ
ถ้ามีทุนอยู่จักมีทุนอยู่100,000อาจจะปลูกได้จัก3ไร่
แต่ ครับ ครับ
เพราะว่าเราบ่ทันมีทุนถ้าเฮ็ดบ่ถึงก็บ่ได้นะ
อ๋อ
เพราะว่าปุ๋ยยาต้องให้ตลอดทุก7มื้อ
ครับแล้วโรคเขาก็หลายนำเนาะครับ
แม่นมันอ่อนแอทุเรียนนี่อ่อนแอเป็นพืชที่อ่อนแอ
ครับ พ่อปลูกเป็นคนแรกเลยบ่ครับอยู่นี่หรือ
บ่แล้วผู้ปลูกแรกก็มีอยู่
อืม
แต่ว่าปีนี้ก็ มันเกิดปัญหาจั่งใดบุนี่ก็ มือเก่าๆแหน่ก็ผิดพลาดไปหลายคนอยู่เดะดอกร่วงผลร่วงไปหลายก็พ่อก็ยังตกใจว่าเอ๊ะ
อืม ครับ
ของเราร่วงส่ำนี้ คันบ่ร่วงไปกว่านี้ก็สิพออยู่ได้อยู่
อืม
ก็รอว่าแต่ว่าจะเอาใบอยู่บ่นะ
ครับ
ตอนนี้ก็กดใบมาไว้เรื่อยๆแล้ว
อืมครับผมผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งหรือบ่มาสอบถามอีพ่อก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
อ่า